เรียนเชิญนะครับ ลูกนิมิต
อ้าวบัดเนี่ย
เราจะปิดทองฝังลูกนิมิต
ยังอีกแล้วบัดเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้ว
ไม่ยังอีกบัดเนี่ย
อ๋อ นี่อย่างไรเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
อ๋อ
ว่า
โอ้
ครับ
มาส่งศูนย์ช่องไห้ที่นอกบัดเนี่ย
ครับผม
มา
อ้าวเออ ครับ เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนเอาเอาเอายังรับตังค์เอาขอบคุณมากครับ
อยู่ดีไม่แห้งเลย
จ๋า ฮะ ว่างไหนก่อน
อาปากขึ้น ไม่หังไม่หังว่าดีๆว่าว่าว่าเคลียร์เคลียร์ก่อนไป
เอาเอายัดเข้าปากคนเลย
มานี่มีว่าดีๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
ว่าเป็นอย่างนอกบัดเนี่ย
ยังซะเนาะ
เอา
ว่า
เอาไปจับมือครับอันนี้แน่แฟนเพลงแน่แฟนคลับเจ้าแน่
เอาจับมือจับมือ
อย่างนอกบัดเนี่ย
เออเอาไงนะยามเพิ่นก็เป็น
เอาจับ บ่ต้อง
ว่าอย่างนอกบัดเนี่ย เอามาส่งศูนย์ช่องไห้ที่นอกบัดเนี่ย
ฮะ สวัสดีครับอยู่ดีไม่แห้ง จะฟ้องเคลียร์กับแบบนี้จะเข้าวัน ฮะ
เอาไงนี่เพิ่นก็เป็นคนดี
บ่ต้องการ ต้องการว่าเวลาเวลาเวลาด่าเขาเนี่ยอยู่ทั้งเฟซทั้งอะไร ด่าเห็นหนัง
ว่าแล้วว่า
เอา
ผู้ใดด่าเจ้าอ่าวจะมือสร้างว่า
หมาตัวไหนด่ากลัว
หน่อย เอาเนี่ยพ่อเจ้าได้ว่าเราอยู่สมอง
ก็อยู่ในคลิปมันนี้กับว่ากันบอกเรื่องเล่าอยู่เนี่ย
โอ้ยอ่าวมันก็
กันว่าเขาเล่าถึงมาอยู่มาอย่าง
มันสิลมสิตายมานั่งที่ขันข่อยมามันจะยังไงเอาเอาเอาดีๆก็ก็นาที่นาน้องนี่ละ
เว่าหยอกเล่น
มื้อนี้กูไม่ได้ว่าเล่นในมื้อนี้
ใจเย็นได้คอยบอกคอยจับ
จังสีได้อาจารย์
คือส่งศูนย์อีหลี
คนคิดต้นเรื่องกะไอ้เง่าดิเล่าเล่า
ขันมาสีนี้ สีนี้เป็นสแตกอย่างนั้นเอา
โอ้ยเฮามันเป็นพี่น้องกันได้เอา
เอาเอาเด้อ
เจ้าก็เป็นครูบาอาจารย์มาอยู่น้ำอ่องน้ำลงนี่มีแต่ได้กับเกิดมีตั้งแต่โด่งดังไปหน้าสุขภาพจิตก็ดีบ่เหงาล่ะ
คอยบอกคอยจับกันได้บัดเนี่ย
บ่ต้องมาเอา
ใจเย็นนะครับใจเย็นคอยบอกคอยจับกันเด้อ
สมรรถภาพ สมรรถภาพทางเพศก็ดีได้เอา
นิสัยคนเนี่ยว่าแบบ ง่วน้อยตัวเนี่ย
เอาง่วบ้านเจ้าเว้าได้บ่
เออ
เอาไปทัวเอาง่วน้องเอาง่วเว้าได้ลิงมันสิบ่เต้นระบงเป็นบ่
นิสัย
เจ้าก็ได้เอาคำอ่อนคำอ่อนเอาแน่เลยเนี่ย
เอ๊ คนเนี่ยคันเว่ากันดีๆเนี่ยอย่ารับหลังไม่ว่าต้อหนาเลยสิว่าอะไรก็บอกมา
เอาก็จึงบอกอยู่ต่อหน้าเนี่ยเลยก็ได้เจ้าเป็นหยังกระดอกกระเดียแท้
ศูนย์นี่แหละล่ะ
ศูนย์หรอ
ศูนย์ก็
ศูนย์หรอบ่ดิ
โอ้คอยบอกคอยจากกันนะครับเด้อคอยบอก
เอามาให้คอย
ศูนย์จังไหนว่าให้จังไหนเอาคือว่าคอยกับ
คอยจากกัน
คันคอยมาสิพากันหนีส่วนสองคนสามคนทั้งไม่ยี่แหลมมาว่าไม่ยี่แหลมมือเนี่ย
เจ้าก็ได้ พ่อใหญ่แหลมอยู่วงหนึ่ง
อยู่คนละวงคนละวงครับผม
พ่อใหญ่แหลม
หนีเบอร์สันเว่ายังเฮาเป็นพ่อเล็กเด็กน้อยอยู่ไหม
ครับ แฟนแฟน แฟนคลับเรียกเอิ้น
เอาเอา
โอ้ยมันคือหนาวแต่เมืองอุดรเนี่ย
เป็นจะได้ค่อยบอกค่อยจากกันนะครับเด้อโอ้ย
ขอขอเพลงคุณสุเพลง
คุณขอเพลงมาสั่นบาทเลยเจ้าดังอีหลีได้เอาพวกแนแฟนเพลงมาขอเพลงโอ้โหช่อง
เดี๋ยว
โอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็น
ทราบ อันนี้มือ
สลอกูเด้
มือคือฝาบาทพระเนี่ยเหรอมันก็มือใหญ่กว่ากระเดียใช่
ขอบคุณนะครับเด้อให้เงินมาเช่าบาทขอบคุณหลายๆครับมือนี้เคลียร์กับที่เพจเง่าเฉลี่ยเลยคนคือยังเสียเอาเอ้ยสารศิลปินเนี่ยจะสลับหลังโอหนาต่อหนาไปเลยสีดีก็ดีสีซัวก็ซัวเขาหากินทั้งสายนี่แล้วเออเคย
เออ
เอา
ตายวะเคยตายวะเห็นเสีย
เฮ้ย
เบรกเช็คไปด้วยกันเนี่ย
บอกไปทัวร์ใช่ไหมจะบอกเรื่องตายทัวร์
บ่ว่าวงน้อยวงใหญ่ล่ะเขาสามารถสิไปได้ทั่วโลกคนศิลปินกันคุยกันเข้าใจซึ่งกันและกัน
ครับผมแมนแมนแล้วล่ะ
เจ้าก็เป็นพี่บ้ามาตลอดแล้ว
บอกอันอันโจรน่ะแม่คอยมากมากอันโจรเนี่ยก่อโจรมาปล้นน่ะแม่
บ่ต้องบอกไปอย่างอื่นศูนย์กู
ค่อยๆเคลียร์กันนะครับ
ด่าเขาจังยังนี่แหม่
ค่อยๆเคลียร์กันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าจ้าจ้า
โอ้เงินดอลลาร์ด้วยโอ้โห
โอ้ โอ้ เอออยากทายอยากทายเฮี้ยงขังเขาก่อย
เออพระทายเฮี้ยงกับทายเขาเขาเขาไปอีก
ยิงแขวมันยิงแขวมันนั่นวะ
คนไหน
เจ้ายังมาสอนหลอนข่อยไหมล่ะ
เงินดอลเดี๋ยวเดี๋ยวคอยรับตังค์ก็เจ้ารับไปล่ะโอ้ขอบพระคุณมากครับอันนี้เป็นคุณนายฝรั่งใช่ไหมฮะ
เออ
อ๋อโอ้เป็นคนเอ่อเป็นคนอีสาน
ฮะ เอาสิมือนี่เรื่องเกิดขึ้นเขาจะจบวะ
ฮะ
จบใครจบมือนี่วะ
เขาหมอดว่าได้ไหนล่ะ
มอด
ไม่ใช่
มอดไอ้มอดมันหนีกูไปใส่มอด
เพิ่นไปแล้วครับผมเห็นแต่สดได้ไหมไปแล้วผมเห็นเจ้าเสียงง่ายๆไปไปแล้ว
เอาไงคนบอย่อมครับพี่น้องคือเอาไงต้องมาเคลียร์ปัญหาผมกับพ่อหมอดกับพ่อแหลมหาว่าไปอ่ำเพิ่นในเฟซในโซเชียลว่าสั่นครับเพิ่นเป็นแนวนี้แล้วนะพี่น้องเนาะผมอ้อยแล้วเด้เพิ่นบ่ลงจักเถื่อเมื่อเพิ่นบ่ลงแล้วก็สิเอาเดี๋ยวไปไปหลังเวทีก็แล้วกัน
เจ้าเจ้าเล่นทั่วไปดีคันคันดีก็ดีก็ดีไปเลย
นะครับ คือ แน่ข่อยอ้อยเจ้าให้ดีแล้วเดี๋ยวว่าหาเจ้าเพิ่นมาคืนอีกแม่ข่อยคือว่านั่นแหละ
ว่าแม่ข่อยถามว่าสิให้เลี้ยงเลี้ยงทุกเลี้ยงจบมือนี่วะ
คือต้องจบเอามันต้องจบเพราะว่าข่อยคือจังไหนล่ะมันเป็นการเล่นกันนะเป็นการอำเล่นนะนะ
มึงอย่ามาบอกมึงอย่ามาบอก
โลกโซเชียลเอาอย่าเอามาคิดอะไรถอะมันเป็นเรื่องหัวแตกมันเป็นปากสองคมในโซเชียลเนี่ย
คันเรา
เออ
บอกไปแล้วบอกเสียเสียหายหาย
บอบอบอผมรักเคารพเอาเหมือนพอผู้หนึ่งผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์
ใจเย็น
สมองเหรอ
ใจเย็นนะครับ
สัมพ่อเจ้าไหนสัมพ่อ
เออบอกกอกนี่นะสิงวดเอาอะคันจบก็คือจบดาวเด้อเขาเขาก็สิ้นสุดตรงนี้ละ
จบ เอามาล่ำกันดีกว่า
ฮะ
ล่ำล่ำทำนองไหนกว่าที่เอาล่ำ
ลำมันก็มีหลายลำลำทั้งน้องอุบลสารคามขอนแก่น
เออล่ำยังไงเอา โอ้ เออ
ยอดทั้งน้องชุมแพ
ป่าเอาชุมแพมกับขอนแก่นอันเดียวกัน
ฮอด ฮอดเขาสวนกวาง
ป่าไก่ย่างคุณเออป่า
เอามาถือกันไว้ที่เราบัดเนี่ยเพราะเฮ้ยสิขากัน
เออมันดีกันเหรอเนี่ย
โอ้ยมาดีไว้
เจ้าเคยฟังว่าว่าลำเขาสวนกวาง
เว้ยบ่เคยแล้วเนาะ
แค่เออนั่นละสีลำสู่ฟัง
มาอาจารย์พอใช่ไหม ท่านน้องเขาสวนกวาง
หากวันนี้เมตตา
มันโมเมน ปิ้งปิ้งไก่ ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่ ปิ้งไก่ย่างเขาสวนกวางปิ้งไก่ขวบไม้หลอ ปิ้งตับไก่ใส่จ้องเสียบอีดีเด้อพี่น้องปิ้งไก่ย่างเขาสวนกวาง
โอ้ยสิลำนั่นน่ะลำยโสคือพอดีบ่ ลำลำซิ่งเลยลำซิ่งได้บ่
ลำซิ่ง
เออ
ซิ่งนี่มันว่าได้อยู่ล่ำหลายหรอกพี่แต่บอกส่วนใหญ่
เอออาจารย์เดชายังไงคุณแม่ท่องแปดเนี่ยเพิ่นก็เลี้ยนลำมาเด้
เออ
อาจารย์ลำเป็นบ่เอา
มันได้แต่ว่าสังเกตเด็กผู้ใดเฮ็ดมันมันเฮ็ดก็ได้หมอลำซิ่ง
โอ้ย คำคำขึ้นต้นมันเอาเด้อเอาเด้อ
มีมีแต่ให้กับให้
แมน
เอาเด้อผู้นี้ละพอ
เอาอันนี้
รถดี
อ่าดนตรีลำซิ่งอาจารย์ไหม
มีแต่เว้ามีแต่เว้าส่วนใหญ่
ลำซิ่งไหม
เอา เอาวันนี้มีแล้วครับ มาฟังหมอลำซิ่ง
โอ้ยมาหามแล้วบัดนี้
หมอลำซิ่งเขามีหลายแนวครับพี่น้องครับ
แล้วพ่อบอกว่าเอ้า
เออนี่เดชะหน่อย ว้าย
ไม่ มันคือจะมาขึ้นจักเทียเดี๋ยวนี้
โอ้ห้องยักษ์เหรอ
ชื่อเกิดบางห้านี่มันฟงฟงเสียหัวเลยกูจักบุกมันอยู่
ลำสิ่งนะลำสิ่ง
เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละเจ้าพ่อที่ผ้านางเขาไปนั้นดงสัตว์ป่า นั่นนั่น นั่นนั่นก็จะลิงจอยจอยฟังก่อนที่ว่าไปลิงแต่เจอลิงแต่เจอลิงไอ้เกิดไฟต้นต้นไก่ลิงไก่หลังฟันลิงฟันลิงตัวไก่ตัวขนเกี้ยนลิงแต่เจอลิงผ้ากันลิงลำคงก็สีมวนสีมวนสีมวนเด้อนอนางเอ้ย นี่ได้ไม่คิด
นี่คือลำสิ่ง
แต่ว่าจบไว้จะรับจริงนะ
หมอลำซิง
รับจริงสิครับเนี่ย
ลำปัวคนทหารไปก่อน
อ่าว่าไหนก่อนครับ ฮะ อ๋อไอ้ออกขึ้นเออ
นะ ไอออกขึ้น
นะครับก็แสดงว่าเดี๋ยวเออเขาก็จะไปคุยกันหลังหันเนาะเนาะ
หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องครับขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่เราแมน
ขอสวัสดีพี่น้องชาวอุดรเนี่ยจริงๆครับ
ฝาก ครับผมผมเมื่อให้เอาใหญ่นะครับ ขอฝากเอาใหญ่ ฝากทั้งผมด้วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับแฟนตลก
ครับ ชาวอุดรผมไม่ค่อยดุมา
ฮะ ดุมาจังไหนยังไงก็ช่าง
บ่ค่อยได้มาบ่ค่อยได้มาบ่ค่อยได้ผ่านมาบอกว่าหมายเพิ่นเออ
เออ ไม่ค่อยได้มาดุแต่ว่านั้นมันดุมาโอ้เคลื่อนพี่บ้าเมาเรื่องนี้ก็ได้
แต่ว่าถอยหลัง วันนี้พบกับอีกทีมงานหนึ่งของ อาสาขาจากสาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือสาขาสองสาวน้อยลำเพลินโชว์
ใช่
เครื่องเสียงมอนิเตอร์อลังการ
ใช่ครับ
นะครับ
ผมก็มีโอกาสมายืนหน้าเวที
หน้าเวที
นั่นแหละคือใช่มันใช่มันเพราะ
เว่าเยินประเด็นสว่าล่ำเมย เพราะว่าแล้ว
<laughs> ครับ
กำลังเจ้าของในเวลาล่ำ
แต่ตอนนี้พี่น้องชาวอุดรนี่กำลัง อ่าสีเจียงโตมาอยู่ ถ่าเพื่อนอยู่ตอนนี้
ในเมืองเขาเที่ยวเด้อ
ฮะ
ลูกค้ามาเด้อมาเด้อแข้งแมน
เตเว่นเตเว่นเตเว่นไปเห็นหยัง
ฮะ
เตเว่นไปเห็นหยังยังบ่มา
โอ้เขาเจ้าเหตุการณ์เหตุงานนี่แหละเนาะมันเดือดได้ในเมืองไหม
บาทนี่อันนี้เรียงหมอลำสิ่งหัวแล้วเด้ คันมีหมอลำสิ่งต้องสอย